ให้เราภาวนา โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดให้พระนางมารีพรหมจารีผู้ทรงศรี ช่วยวอนขอพระองค์ได้ทรงพระกรุณาช่วยข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้ได้รับความอนุเคราะห์จากพระองค์ เพื่อจะสามารถดำเนินชีวิตในโลกนี้อย่างปลอดภัย จนบรรลุถึงภูเขาศักดิ์สิทธิ์ คือองค์พระคริสต์เจ้าด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมนเชิญนั่งค่ะ
เชิญพี่น้องพนมมือ บทอ่านจากหนังสือประกาศกเสฟัญญา ธิดาแห่งซิโยนเอ๋ย จงเปล่งเสียงยินดีเถิด อิสราเอลเอ๋ย จงโห่ร้องแสดงความชื่นชม ธิดาแห่งเยรูซาเล็มเอ๋ย จงเปรมปรีและโห่ร้องยินดีสุดจิตสุดใจ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงยกเลิกการพิพากษาลงโทษเจ้าแล้วทรงขับไล่ศัตรูของเจ้าออกไป กษัตริย์แห่งอิสราเอลเอ๋ย คือองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ในเจ้า จะไม่มีเหตุร้ายที่เจ้าจะต้องกลัวอีกต่อไป วันนั้นทุกคนจะพูดกับกรุงเยรูซาเล็มว่า ซิโยนเอ๋ย อย่ากลัวเลย อย่าท้อแท้ องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของเจ้า ทรงอยู่ในเจ้า ทรงพระอานุภาพ และทรงช่วยให้รอดพ้น พระองค์จะทรงยินดีเพราะเจ้า จะทรงฟื้นฟูเจ้าด้วยความรัก จะทรงโห่ร้องด้วยความรักเพราะเจ้า เหมือนในวันเลี้ยงฉลอง พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า ลืมเลือนไม่ลืมเลือนพระเยซูยอมตายเมื่อข้าได้ชีวิตใหม่ในพระองค์ ในพระองค์ ขอรับใช้ ชีวิตข้าขอรับใช้ ชีวิตข้าขอมอบให้โอ้ข้าเป็นของพระองค์ ของพระองค์ โลหิตพระคริสต์ชำระข้าจากความบาป จิตข้ากายยอมไปพระองค์ไปพระองค์ขอข้าลำแข้งจิตและกายข้าขอมอบให้องค์พระคริสต์ องค์พระคริสต์ ขอรับใช้ ชีวิตข้าขอรับใช้ ชีวิตข้าขอมอบให้โอ้ข้าเป็นของพระองค์ ขอรับใช้ ชีวิตข้าขอรับใช้ ชีวิตข้าขอมอบให้โอ้ข้าเป็นของพระองค์ ของพระองค์
เชิญพนมมือ พี่บทอ่านจากจดหมายนบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโรม พี่น้องจงรักกันด้วยใจจริง จงหลีกหนีความชั่ว จงยึดมั่นในสิ่งที่ดี จงรักกันฉันพี่น้อง จงคิดว่าผู้อื่นดีกว่าตน อย่าเฉื่อยชา จงมีจิตใจกระตือรือร้นในการรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้า จงชื่นชมยินดีในความหวัง จงมีความอดทนต่อความทุกข์ยาก จงภาคเพียรในการภาวนา จงเห็นอกเห็นใจช่วยเหลือพี่น้องคริสตชนในยามขัดสน จงต้อนรับด้วยอัธยาศัยไมตรี จงอวยพรผู้ที่ถูกเบียดเบียนท่าน จงอวยพรเขา อย่าสาปแช่ง จงร่วมยินดีกับผู้ที่ยินดี จงร้องไห้กับผู้ที่ร้องไห้ จงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน อย่ามักใหญ่ใฝ่สูง แต่จงยอมทำสิ่งที่ต่ำต้อยเถิด พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้าเชิญยืน ร้องอัลเลลูยาแด่พระเจ้า ร้องอัลเลลูยาแด่พระเจ้า ร้องอัลเลลูยาร้องอัลเลลูยาร้องอัลเลลูยาแด่พระเจ้า ร้องอัลเลลูยาสรรเสริญ ร้องอัลเลลูยาสรรเสริญ ร้องอัลเลลูยาร้องอัลเลลูยาร้องอัลเลลูยาสรรเสริญ ร้องอัลเลลูยาสรรเสริญ
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์น
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
3 วันต่อมามีงานสมรสที่หมู่บ้านคานาในแคว้นกาลิลี พระมารดาของพระเยซูเจ้าทรงอยู่ในงานนั้น พระเยซูเจ้าทรงได้รับเชิญพร้อมกับบรรดาศิษย์มาในงานนั้นด้วย เมื่อเหล้าองุ่นหมดลง พระมารดาของพระเยซูเจ้าจึงมาทูลพระองค์ว่า เขาไม่มีเหล้าองุ่นแล้ว พระเยซูเจ้าตรัสว่าแม่ครับ เวลาของลูกยังมาไม่ถึง พระมารดาของพระเยซูเจ้าจึงกล่าวแก่บรรดาคนรับใช้ว่า เขาบอกให้ท่านทำอะไรก็จงทำเถิด ที่นั่นมีโอ่งหินตั้งอยู่6 ใบ เพื่อใช้ชำระตามธรรมเนียมของชาวยิว แต่ละใบบรรจุน้ำได้ประมาณ100 ลิตร พระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาผู้รับใช้ว่า จงตักน้ำใส่โอ่งให้เต็ม เขาก็ตักน้ำใส่จนเต็มถึงขอบ แล้วพระองค์ทรงสั่งเขาอีกว่าจงตักไปให้ผู้จัดงานเลี้ยงเถิด เขาก็ตักไปให้ผู้จัดงานเลี้ยง เมื่อได้ชิมน้ำที่เปลี่ยนเป็นเหล้าองุ่นแล้ว เขาไม่รู้ว่าเหล้านี้มาจากไหน แต่คนรับใช้ที่ตักน้ำรู้ดี ผู้จัดงานเลี้ยงจึงเรียกเจ้าบ่าวมาพูดว่า ใครใครเขาก็นำเหล้าองุ่นอย่างดีมาให้ก่อน แต่เมื่อบรรดาแขกดื่มมากแล้วจึงนำเหล้าองุ่นอย่างรองมาให้ แต่ท่านกลับเก็บเหล้าอย่างดีนี้ไว้จนถึงบัดนี้ พระเยซูเจ้าทรงกระทำเครื่องหมายอัศจรรย์ครั้งแรกนี้ที่หมู่บ้านคานาแคว้นกาลิลี พระองค์ทรงแสดงพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์และบรรดาศิษย์ได้เชื่อในพระองค์ พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเทอญ
พี่น้องที่รัก วันนี้ ฉลองวัดเรามักจะเรียกว่าวัดป่าพนาวัน เป็นวัดที่ พระคุณเจ้าเกี้ยน ได้ ก่อตั้งขึ้น พอเห็นพี่น้อง มาร่วมฉลองวัดวันนี้ จากหลายหมู่บ้าน นะ พ่ออยากจะถามพวกเราว่า มาฉลองวัดได้อะไร เพราะว่ามีหลายคน พอได้ยิน คุณพ่อเจ้าวัดประกาศ วันนั้นวันนี้ฉลองวัดนะ หลายคนก็อยากมา บางคน ตั้งใจว่าจะพยายามไป ฉลองวัดทุกวัดสามารถไปได้ บางคนก็บอกว่า เมื่อเกษียณแล้ว ไม่ได้ทำงานแล้วสิ่งที่อยากทำคือไปฉลองวัด บางคนบอกอย่างนั้น พ่อก็เลยอยากถามพี่น้องว่ามาฉลองวัดแล้วได้อะไร บางคนตอบว่า ได้เพื่อน ได้เพื่อนใหม่ๆได้ไปรู้จักกัน เปิดกว้าง เราไปฉลองวัดต่างๆเราได้เพื่อนใหม่ จากวัดต่างๆบางคนก็บอกว่าไปฉลองวัดแล้ว ได้เห็นวัดต่างๆเขาเป็นยังไงเหมือนวัดเราไหม มีอะไรที่แตกต่างกันมีอะไรที่เป็นจุดเด่นของวัดนั้นวัดนี้ เราจะได้เอามาเสริมวัดของเรา แต่ก็แน่นอน พี่น้องแทบทุกคนแหละนะ ก็คงจะตอบว่ามาฉลองวัดแล้ว ได้ความสุขใจ ได้ความเชื่อมากขึ้น เหมือนกับว่ามาฉลองวัด เรามาเสริมความเชื่อของเรา เรามาหล่อเลี้ยงความเชื่อของเราให้มากขึ้น นี่แหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เมื่อเดือนตุลาคมที่ ผ่านมา พระศาสนจักรไทย ได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพ จัดการประชุม สหพันธ์พระสังฆราชแห่งเอเชีย ภาษาอังกฤษเขาใช้คำย่อว่า FABC มีพระสังฆราชทั่วเอเชีย มารวมกัน ประมาณ160กว่าองค์ และมีคฤหัสถ์ตัวแทนจากหน่วยงานต่างๆทั่วเอเชีย ประชุมกันประมาณ20วัน และแต่ละวัน แต่ละประเทศจะขึ้นจอโปรเจคเตอร์ ฉายภาพพระศาสนจักรของประเทศตัวเอง เพื่อเราทุกคนจะได้เห็นภาพรวม ว่าพระศาสนจักรในเอเชีย แต่ละประเทศเป็นอย่างไง บางประเทศก็ มีมรณสักขีมากมาย ดังเช่นญี่ปุ่นเกาหลีเวียดนาม พ่อประทับใจมีอันหนึ่งที่พระศาสนาจักรในเอเชียมีลักษณะคล้ายๆกัน แทบทุกประเทศเลย นั่นคือ เราคริสตชน เป็นคนจำนวนน้อย ถ้าเทียบกับประชากรในประเทศหรือในเอเชียคริสตชนของเราไม่กี่เปอร์เซ็นต์ ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ ดังเช่นประเทศไทยเรา จำนวนคริสตชน มีไม่ถึง 1% เห็นไหม ยกเว้นประเทศฟิลิปปินส์ มีคริสตชนเกือบทั้งประเทศ มีประเทศหนึ่ง คือประเทศมองโกเลีย พระสังฆราชของมองโกเลียก็ มาเล่าให้ฟังว่า ประเทศของท่านนั้นมีคริสตชนอยู่ 1,000 กว่าคน ทั้งประเทศ มีคริสตชนอยู่ 1,000 กว่าคน เห็นไหมนะ แต่สิ่งหนึ่งที่ พ่ออยากจะเน้นแม้เราเป็น คนจำนวนน้อย แต่สิ่งที่พ่ออยากจะเน้นก็คือ การเป็นศิษย์ติดตามพระเยซูเจ้า การเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าอันนี้สำคัญที่สุด เหมือนอย่างที่เด็ก อนุบาล การแสดงรายการแรก ที่แสดงเกี่ยวกับเพลงฉันจะติดตามพระเยซู สิ่งสำคัญสำหรับเราก็คือการเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้า เรามีตัวอย่างการเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าแล้วในมิสซังของเรา นั่นคือบุญยลศรีแห่งสองคอน มีทั้งเด็กมาริอาพรอายุ14ปี บีเบียนาคำไพอายุ15ปี เชชิเลียบุตรศรีอายุ16ปี เป็นตัวอย่างให้เด็กและเยาวชน ยังมีแม่บ้านอากาธาพุทธา มีซิสเตอร์ อักเนสพิลาซิสเตอร์ลูชาคัมบาง และยังมีครูคำสอนฟิลิปสีฟอง ทั้ง7ท่านนี้เป็นตัวอย่างในการเป็นศิษย์ติดตามพระเยซูเจ้า คือแม้จะมีอุปสรรค มีความลำบากมีการท้าทาย หรือแม้แต่ในช่วงเวลาของการเบียดเบียน ท่านทั้ง7เหล่านั้นก็ ไม่ได้ละทิ้งพระเยซูเจ้าแต่ทว่าได้ยอมตาย รักษาความเชื่อดีกว่าเสียวิญญาณ เพราะฉะนั้นพวกเราทุกๆคนนะ ที่มาฉลองวัดวันนี้ พ่ออยากให้พวกเราคิดถึง การเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้า วันนี้พวกเราได้ฟังพระวรสาร พระวรสารบอกว่าอะไร มีงานแต่งงานที่เมืองคานา ในแคว้นกาลิลี มีพระนางพระมารดาของพระเยซูเจ้าอยู่ที่นั่น พระเยซูเจ้าทรงได้รับเชิญพร้อมกับบรรดาศิษย์ พระเยซูเจ้าไม่ได้ไปคนเดียวไปพร้อมกับบรรดาอัครสาวก จากนั้นในงานแต่งงานที่คานาเกิดปัญหาโดยไม่คาดคิด ก็คือเหล้าองุ่นที่ใช้เลี้ยงแขกหมดลง แม่พระรู้สึกร้อนใจแทนเจ้าภาพ แม่พระมาหาพระเยซูเจ้า แม่พระรู้ว่าพระเยซูเจ้าพระบุตรของพระนางสามารถแก้ปัญหาได้ แม่พระก็เลยเล่าให้พระเยซูเจ้าฟัง แล้วเราก็เห็น พระเยซูเจ้า พระองค์ ได้ทำอัศจรรย์ แก้หน้าให้กับเจ้าภาพก็คือ พระเยซูเจ้า บอกให้ คนใช้ในบ้านนั้นนะ ตักน้ำให้เต็มตุ่ม มีทั้งหมด6ใบ และพระเยซูเจ้าได้ทำอัศจรรย์เปลี่ยนน้ำให้เป็นเหล้าองุ่น แต่สิ่งหนึ่งที่เราประทับใจก่อนนั้นก็คือ แม่พระไปกระซิบก่อนแล้ว แม่พระไปกระซิบ บรรดาคนใช้ในบ้านว่าถ้าพระเยซูเจ้าสั่งให้ทำอะไรให้ทำตามนะ เพราะฉะนั้นพวกเราเห็นไหม อัศจรรย์ในงานแต่งงานที่คานาเกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะแม่พระไปกำชับคนใช้ ถ้าพระเยซูเจ้าสั่งให้ทำอะไรให้ทำตาม แล้วสิ่งนั้นก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น การเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าคืออะไร ก็คือการทำตามพระเยซูเจ้า พระเยซูเจ้าสอนเราอะไร บอกเราอะไร พระเยซูเจ้าให้แบบอย่างแก่เราอะไร ให้เราทำตาม แม่พระ ต้องการบอกกับเราว่าการเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าที่แท้จริง ก็คือการทำตามพระวาจาของพระองค์ เพราะฉะนั้นพี่น้อง การเป็นศิษย์ที่แท้จริงของพระเยซูเจ้าหรือเป็นคริสตชนที่แท้จริง ก็คือการที่เราทำตาม พระวาจาของพระเยซูเจ้านั่นเอง วันนี้ ลูกหลานของเรา จะรับศีลมหาสนิทครั้งแรก และศีลกำลังนะลูก เรากำลังจะโตเป็นผู้ใหญ่ และ เรา จะ ออกสู่โลกกว้างขึ้น นะ ลูกๆหลายคนจะจบป.6 แล้ว บางคนก็อาจจะย้ายไปเรียนที่อื่นย้ายไปเรียนที่ใหม่มีเพื่อนใหม่มีสังคมใหม่ แต่สิ่งสำคัญคือไม่ว่าเราจะไปไหน ให้เราเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้า เป็นคริสตชน ตลอดเวลา เป็นแบบอย่างที่ดี ศีลกำลังที่เราจะรับวันนี้ เราเข้าใจแล้ว ว่าเราจะได้รับพระจิตเจ้า พร้อมกับพระคุณของพระจิต7ประการ พระคุณของพระจิตจะทำให้เราเป็นคริสตชนที่สมบูรณ์ และ พระจิตเจ้าจะส่งเราออกไป เพื่อเราจะได้เป็นแสงสว่าง เป็นเกลือ เป็นประจักษ์พยานชีวิต ให้กับพระเยซูเจ้าในท่ามกลางเพื่อนๆเราจะต้องเป็นพยานที่หนักแน่นเข้มแข็ง วันนี้ พระจิตเจ้าที่จะเสด็จลงมาในวิญญาณของลูกๆพร้อมกับพระคุณ7ประการ จะช่วยให้เราสามารถเป็นพยานถึงพระเยซูเจ้าได้ และจะช่วยให้เรามีความกล้าหาญ ในการต่อสู้ กับสิ่งที่ไม่ดี กระแสของโลกที่ดึงเรา ให้เราออกห่างจากพระ กระแสของโลกที่อาจจะดึงเรา ให้เราเสียความเชื่อหรือว่าทิ้งความเชื่อไป เพราะฉะนั้น สิ่งที่แม่พระได้พูดในพระวรสารวันนี้บอกกับคนใช้ในงานแต่งงานที่คานา แม่พระบอกว่าพระเยซูเจ้าบอกอะไรให้ทำตาม แล้ว สิ่งใหม่ สิ่งที่อัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ก็เกิดขึ้น ในชีวิตของพวกเราทุกคนก็เช่นกัน โดยเฉพาะลูกๆที่จะรับศีลกำลังในวันนี้นะ เรา จะสามารถ เป็นพยานถึงพระเยซูเจ้า เมื่อเรา พยายามที่จะ เป็นศิษย์ของพระองค์ที่แท้จริงปฏิบัติตามพระวาจาของพระองค์อย่างแท้จริง สำหรับลูกๆที่จะรับศีลมหาสนิทครั้งแรกวันนี้ นับว่าเป็น พระพรอันยิ่งใหญ่นะ ที่พระเยซูเจ้าจะเสด็จมาประทับอยู่ในวิญญาณในใจของลูกๆที่จะรับศีลมหาสนิทครั้งแรกวันนี้ ขอให้ พระเยซูเจ้า เป็นเพื่อนในชีวิตของเราตลอดไป วันนี้ ลูกๆที่จะรับศีลมหาสนิทครั้งแรกจะได้สัญญา ว่าจะเอาพระเยซูเจ้าเป็นเพื่อนตลอดชีวิต จะหมั่นแก้บาปรับศีล พระเยซูเจ้า พระองค์ เป็นพระเป็นเจ้า พระองค์มา เปิดตาคนตาบอด ปลุกคนตายให้คืนชีพ พระองค์รักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วยให้หาย พระองค์ประทานการอภัยบาปให้คนบาป พระองค์ทรงเมตตาต่อคนที่มีความทุกข์ เพราะฉะนั้น ใครล่ะ ที่จะสามารถเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับเรา ขอให้ ลูกๆที่จะรับศีลมหาสนิทครั้งแรกวันนี้คิดดีๆเราควรเอาพระเยซูเจ้า เป็นเพื่อนของเราไหม ในเมื่อเรารู้แล้วว่าพระเยซูเจ้าทำอะไรบ้างเวลาพระองค์มีชีวิตอยู่ในโลก แทนที่เราจะไปเลียนแบบคนอื่น แทนที่เราจะไปเอาตัวอย่างที่ไม่ดีมาใช้ในชีวิตเรา แต่ให้เราดูว่า พระเยซูเจ้าที่เรารับศีลมหาสนิท เสมอเข้ามาในใจเรานั้น พระองค์สามารถเป็นเพื่อนตลอดชีวิตของเราได้ไหม ขอให้ ศีลมหาสนิทที่ลูกๆได้รับวันนี้ ให้ลูกสำนึกเสมอว่า ศีลมหาสนิทคือองค์พระเยซูเจ้า พระองค์เป็นพระเจ้าที่มาประทับอยู่ในใจ น้อยๆของเรา ใจที่มีบาปใจที่ไม่เหมาะสม ขอให้เรา ขอบคุณพระเยซูเจ้าเสมอที่มาอยู่ในใจเรา พี่น้องที่รัก ก็ การเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้า ขอให้เราได้เข้มแข็งมั่นคงในความเชื่อ พ่ออยากจะจบบทเทศของพ่อ ด้วยคำของ ที่พ่อยังประทับใจเสมอ มรณสักขี ท่านหนึ่ง เวลาที่ จะถูกตัดคอ ตายเป็นมรณสักขีเพื่อยืนยันความเชื่อ ท่านได้เขียนว่า ข้าพเจ้าเป็นคริสตชน ถ้าข้าพเจ้าเจริญชีวิตข้าพเจ้าก็จะเจริญชีวิตอย่างคริสตชน ถ้าข้าพเจ้าตาย ข้าพเจ้าก็จะตายอย่างคริสตชน นี่คือ สิ่งที่ข้าพเจ้าปรารถนา ดังนั้นขอให้เราทุกคน ได้เป็นศิษย์ที่แท้จริงของพระเยซูเจ้าตลอดไป ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆคนและก็ลูกๆที่จะรับศีลกำลังศีลมหาสนิท